เอาเลยครับ
บางกอกน้อยไม่น้อยหน้าใคร
หนึ่งเดียวในไทย
หนึ่งเดียวในโลก
เย้
เย้
วันนี้พวกเรานะครับ คณะครูชั้นป .สอง จะพาไปเที่ยวเขตบางกอกน้อย แต่ไม่น้อยนะจ๊ะนะครับ
อะไรที่ไม่น้อยจ๊ะ
อะไรที่ไม่น้อยก็คือภูมิปัญญาและก็วัฒนธรรมโบราณที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยาธนบุรี และก็ปัจจุบันนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวใน โลกเลยนะครับ แต่ไม่บอกนะว่าคืออะไร เดี๋ยวต้องตามกันไปดูนะครับ
สวัสดีค่ะ เจอกับ ก้อย นัตตี้
ดรีม
เอ้ย ไม่ใช่ พวกเราคือ เก๋
เอ๋
เซน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พลอยหอว่างค่ะ
โอ๊ตปราโมทครับ
คริสหอวังสินะ
Ah, no, no, no. I'm Toby.
ปอนค่ะ
ต่อครับ
ติ๊กจ้า
แล้วตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมาถึงวัดสุวรรณกันแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
นี่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดสุวรรณแล้วนะครับ วัดสุวรรณนี่กำลังตั้งอยู่ตรงริมคลองบางกอกน้อยที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งคลองบางกอกน้อยเนี่ยเมื่อก่อนเขาไม่ได้ชื่อคลองบางกอกน้อยนะครับ เขาชื่อว่าแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าเนี่ยด้วยความที่มันอ้อมไปไกลจนไกลมากแล้วก็มาวกถึงวัดอรุณเนี่ย มันไกลเขาก็เลยขุดคลองขึ้นมาเป็นทางลัดตรง เส้นทางนี้ก็เลยกลายเป็นคลองบางกอกน้อย ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาก็เปลี่ยนทาง ไปเป็นสายใหญ่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งคลองที่ขุดนั้นคือคลองสมัยพระชัยราชาสมัยอยุธยานะครับ หลังจากนั้นคนก็ไม่ค่อยนิยมมาทางนี้เท่าไหร่ก็จะลัดตรงไปทางนู้นแทน ซึ่งความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่า คลองบางกอกน้อยเนี่ยก็ยังมีความสำคัญอยู่ในปัจจุบันก็คือจะเป็นเส้นทางเดินเรือของนักท่องเที่ยว อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่เรือไปรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ This is a Bangkok Noi Canal in the part people call เจ้าพระยา River เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมความงามของจิตรกรรมฝาผนังชั้นครูในพระอุโบสถนะครับ ไปกันเลยครับ Let's go.
วัดสุวรรณาราม เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้สร้าง เดิมชื่อวัดทอง แต่ภายหลังมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดสุวรรณารามในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ภายในวัดนี้จะมีพระประธานชื่อว่าพระศาสดาที่สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ อัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัยและมาประดิษฐานไว้ในที่นี่ และนอกจากนี้ยังมีผลงานชิ้นเอกก็คือจิตรกรรมฝาผนังของฝีมือช่างครูสมัยรัตนโกสินทร์ของสองท่านนะครับ ก็คือครูทองอยู่แล้วก็ครูโครงแปะนะครับ ซึ่งมาวาดภาพชาดกไว้คือเนมิราชชาดก แล้วก็ภาพมโหสถชาดก ซึ่งถือเป็นการประชันกัน โชว์ฝีมือว่าใครจะดีกว่าใครนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามที่มีการบูรณะพระอุโบสถหลังนี้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านบุกันแล้วนะครับ แต่บ้านบุ จะบุอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ บ้านบุเป็นบ้านของขันลงหิน ตรงนี้เป็นโรงงานผลิตนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับ
เครื่องทองลงหินหรือสำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับดีบุกในอัตราส่วน แปดต่อสอง การทำเครื่องทองลงหินของชาวบ้านบุ นับเนื่องจากยุคกรุงธนบุรีจนปัจจุบัน เป็นงานที่ทำด้วยมือ เริ่มตั้งแต่การหลอมโลหะทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน จากนั้นช่างตีจะนำก้อนทองสำริดไปเผาไฟและตี หรือที่เรียกว่าบุ ด้วยค้อนขึ้นรูปเป็นชิ้นงานตามต้องการ ช่างลายจะใช้ค้อนเล็ก ตีย้ำเนื้อโลหะให้แน่นและแต่งรูปทรง จากนั้นช่างกลึงจะกลึงผิวโลหะด้านนอกที่เป็นสีดำจากเขม่าจับให้เป็นสีทอง สีทองเป็นสีที่แท้จริงของโลหะนี้ การขัดผิวโลหะให้มันวาวมากขึ้นในสมัยโบราณ ช่างจะใช้หินหรือเบ้าทุบละเอียดผสมกับน้ำมัน จึงเป็นที่มาของคำว่า ลงหิน
พี่รู้สึกว่างานงานอันเนี้ยคือก็เป็นงานของบรรพบุรุษใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่นของคุณแม่พี่เองนะคะ พี่พี่มีความ คือหนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นมาเราก็ภูมิใจเพราะว่ามันเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นนะแล้วตัวส่วนตัวเองเนี่ยส่วนตัวพี่เองพี่ก็รักพวกงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรมอยู่แล้วคือรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันก็เป็นของที่มันสืบทอดเป็นภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดมานาน แล้วแล้วมันอยู่กับมันเป็นของเราด้วยนะอะไรเงี้ยมันของครอบครัวเราของบรรพบุรุษเราเนี่ย แล้วถ้าหากว่าเราไม่รักษามันไว้แล้ว ปล่อยให้มันมันมันหมดไปโดยที่จริงๆแล้วยังทำต่อได้นะคะ ก็ก็ไม่ก็ก็มันก็ไม่ควรนะ <laughs> คุณแม่พี่ทำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรุ่งเรืองมากแล้วมันก็ มันเหมือนกับว่าอ่าเป็นสิ่งที่ทำรายได้ให้ครอบครัวเรา ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเป็นปึกแผ่นนะคะมีมีที่ทางมีบ้านช่องอะไรให้ลูกๆทุกๆคนได้ได้อยู่สบายซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันคือมันคือแผ่นดินทอง มันมันสร้างเรามา แล้วก็มันก็มีเรื่องราว <laughs> มันก็มีเรื่องราวที่ที่ทำให้เราภาคภูมิใจนะคะว่ามันเป็นมันเป็นสมบัติของชาตินะคะเป็นสมบัติของเราเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็คงจะหมดแหละในรุ่นเรานี่แหละเนาะเพราะว่าช่างก็อายุมากแล้วแล้วก็หาคนจะมาต่อไม่ได้แต่ว่าณเวลานี้ซึ่งเรายังสามารถทำได้อยู่ เราก็ทำไปจนกว่าที่จะไม่มีช่างนะคะแล้วก็ ถ้าต่อไปไม่มีช่างแล้วนะคะพี่ก็ก็ยังคิดว่าเอ๊ะเราจะทำเหมือน พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเล็กๆไหมที่ที่อย่างน้อยเนี่ยก็คนรุ่นหลังก็ได้มาเห็นนะ ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นงาน งานหัตถกรรม ของไทย